ด้านหน้าเยอะ
นะ
เยอะเลย
อืม
เปิดกุมาให้เลย
พระเนื้อผงพระอะไรอย่างเงี้ย
อันเนื้อผงเยอะๆเลย
มีไหม จะไปบรรจุกูเจดีย์กลางน้ำที่สุรินทร์
ระฆังเยอะนะ
ไปไปวันไหน ก็ไปบงไปบวงสรวง ไปบวงสรวงวันศุกร์เนี่ยจะฝากพินนี่ไป สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์วันนั้นที่อาจารย์เล่าให้ฟังอะไรวันนั้นที่ว่า ได้ก่อนจะได้เหรียญอะไรนะเหรียญรอห้านะ
เออ
เหรียญรอห้า
อ๋อ ฝัน
ฝันได้ไง
ฝันว่าแกลงมาทั้ง ลงมาเป็นองค์สี
นะ
เงาเลย อืม
อ๋อ
กำลังไลฟ์สดกันเหรอ
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
อ่ะอ่ะจะเอาอะไรมาโชว์อ่ะโอ้
ไม่มีไม่มีจะเอาตังค์มาให้เขา
อ๋อ
เนี่ยก็เลย พอไปฝันอีกวันหนึ่ง
เออ
กลับไปบ้าน พี่สาวคนโตก็เลยให้มา
อ๋อ ก่อนที่จะได้ก็คือฝันก่อนใช่ไหมฝันเห็นรอห้าท่านใช่ไหม
ฝันอืมเออ พอพอกลับบ้านอีกวันเขานึกยังไงเขาก็อ่ะเก็บเอาไว้ให้มึงตั้งนานแล้วนี่พกไว้ตั้งสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ อืม เป็นเป็นแสดงว่าเป็นสิริมงคลนะ
อืม
เป็นรุ่นอะไร พอพอ
ไม่รู้รุ่นอะไร
ไม่รู้ใช่ไหม
อืมแกบอกว่าแกใส่กระเป๋าไว้ตั้งนานแล้วจะให้ แกใส่ไว้เป็นสิบสิบปีแล้ว
นี่ครับ ข้างหลังข้างหน้าเป็นรูปรออ่ารอห้านะครับเด็กพ่อรอห้าแล้วก็ ข้างหลังก็เป็น
อะไรทรงพุทธ
มาลายทรงครุฑอืมพระนารายณ์ทรงครุฑ
เปิดกุ
อ๋อ อ๋อ
วันนี้ เปิดเปิดกุเปิดกุ
เปิดโกะ ครับ อันนี้คือหนุ่มลำธารนะครับ พอดีก็จะไปทำบุญเอาพระบรรไปบรรจุกุในเจดีย์
เยอะเลย
กลางน้ำนะครับ พอดีก็หนุ่มลำกันหนุ่มลำธารก็ร่วมทำบุญครับนี่ครับ ร่วมทำบุญ
เยอะเลยนะ
มีพระผง
อ่ะให้ดู เยอะเลย เปิดกุขึ้นมา
อ๋อเป็นพระเป็นพระเก่าๆนะ
ถ้าเก่าๆ
อะอธิษฐานมายัง
ยังครับ
ยังใช่ไหม
เดี๋ยวไป
โอ้
อืม สวยงาม เปิดกุราคาเยอะนะเนี่ย
นะ
เออเดี๋ยวไปแจกเด็กๆด้วยเปิด
จานถือ พอพอดี
นี่ด้านหน้าด้านหน้า
มีผ้าไหม มีผ้าจะไปมันมันมันจุกุ
นี่นี่นี่ด้านหน้าเยอะ
นะ
เยอะเลย
อืม
เปิดกุมาให้เลย
พระเนื้อผงพระอะไรอย่างเงี้ย
อันเนื้อผงเยอะๆเลย
มีไหม จะไปมันจุกูเจดีย์กลางน้ำที่สุรินทร์
ราคาเยอะ
ไปไปวันไหน
ก็ไปบงไปบวงสรวง ไปบวงสรวงวันศุกร์เนี่ยจะฝากพินนี่ไป
ไม่ได้พักมันจะใส่
ใช่ถูกถือเป็นการร่วมทำบุญ
เออ
ไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ครับเสด็จพ่อรอห้าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
นี่แหละพระ
อ่าน
พระวัดป่าแหละเวลาไปไปที่วัดก็ได้มา
ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ห้อยประจำนะ
ไป
อืม
ติดตัวประจำ
เลือกเอาได้นะเนี่ย ลองลองคัดดูอยากเอาได้องค์ไหนหยิบเลย ให้
อ๋อ โอ้มีเยอะ
อืมเยอะ
ส่วนตัวแล้วมีห้อยประจำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีไปแล้วประจำอันนี้ระฆังย้อนยุค
อืมอันอันไหน
อืม
ในราคาย้อนยุค
อืม
อ๋อ อืมอืมอืมอันนี้เอาพระ
เยอะเดี๋ยวไปส่งได้ข้างบน
ต้องไปส่องดูนะ
อืม มี
ว่างๆก็ไปส่งดูก่อน
อาจจะมีพระดีนะเลือกเลยเก็บมา
ใช่ มี มีอะไรโชว์ในถูกมีอะไรโชว์ไปอีก
เยอะ
โชว์ทางบ้านนะสักหน่อย
อ่าได้ได้โชว์ เอออ่ะอ่านเลยทีละองค์
นี่
วัดท่าพระ
ปัทภะ
นี่วัดประวร ปีไหนนะฮะ ปี
ปีสามหก
ปีสามหก
ปีสามหกโอ้เก่านะ
ถือหน่อยถือหน่อย
วัดประวรหลวงพ่อเนนสามแปดพระเก่าๆเยอะ อันนี้ไม่ไม่รู้จักชื่อ
อ่า
วัดถ้ำมะขามเลยโอ้จังหวัดเลย
อ๋อเออ
วัดระฆังโพธิตาราม ย้อนยุค
อ๋อย้อนยุค
ทำแบบ แบบเปิดปวดเปิดเปิดกุอะอ่านไม่ออก
โอเคสอนวัดท่าพระ
ท่าพระพ่อเกสร
อืมหลวงพ่อเกสร
นี่เก่าเนี่ยเอามาตั้งแต่ตอนอยู่ท่าพระ หลายปีแล้วนะ
ปีสี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์
อืม
วัดหลวงพ่อเกสรอืมสวย
เออ สวยครับ นี่คือเป็นผ้าที่จะเอาไปไปบรรจุกูนะครับผม
ใช่
อืม เป็นงานบุญนะครับ งานบุญ
พระดีเหมือนกัน
บรรจุกู
ก็
อันนี้ก็ยังต้องว่างก็จะ
ต้องต้องต้องไปส่อง
ดูอยู่นะครับอืม ดูอยู่ แล้วแล้วอาจารย์ลองเปิดแป๊บหนึ่ง
เปิดดูสักหน่อยด้วยเปิดฝาดึงดึงขึ้นเลย
เออ
เออ
ไหนวัดบวรมีกี่องค์
นี่มีองค์เดียว
นะ
วัดประบอนน้าอยากได้อะ
เออ ไม่เคยมีกับเขาเลย
โอ้ อันนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้
ไหน
ไหนว่าบวรเนื้อดำๆอ่ะ
วัดไผ่เลี้ยง
เนื้อดำๆอ่ะ เนื้อออกดำๆหน่อยนะวัดบวรนะนี่
อ๋อ
สวยสวยนะพิมพ์
ขอบคุณครับเออ
โอเค โมทนาเอาเออเออถ้าอยากได้ให้เลย
เออ ปีไหน
วัดบวรไม่มี
ดูดูข้างหลังอาจารย์ดูข้างหลังหน่อย
วัดบวร
เปิดแกะดูข้างหลังหน่อย
สวยมาก
มือมือเลอะมือเปียก
อืม ให้ให้
ให้ดูข้างหลังหน่อยอาจารย์
มือเปียก
อืม
เก็บไว้สักองค์วัดบวร
สวยวัดประวร
อันนี้ อ๋อ
อืม
เออสวยดี
อืมอืม
อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
เนี่ยอะไรจะให้
สวย
เนี่ยเออ
ผมให้
อันนี้ อันนี้เขาเก่าเนี่ยขอส่องนะ
อืมแล้วมาไปส่งเนาะ
ไหนครับดูไหนนี่เขาว่า
อันนี้ก็เก่า
เอ้ยเก็บได้นะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นข้างบนแหละ เดี๋ยวปิด
เอาสององค์เนี้ยพอแล้ว
เก็บไว้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอนี้ก่อน
อ่าได้ได้
ลง TikTok อะ
อันนี้ขอขอส่องก่อนจาน
ได้ได้
อืม
ทีนี้น่าจะเป็นที่เดียวกัน
นะเออ ที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
ใช่ ที่เดียวกันเนี่ย
เปิดกุไหม
อืม
อ่ะถือหน่อยปวดเยี่ยวอ่ะ
เออเออเออเก็บไม่ถือเก็บแล้วเก็บ
อันนี้มีเกษามีเกษา จากไหนไม่รู้นี่ อืม อืมอืมโอ้พระดีๆเยอะ
เยอะแยะไปคัด
อืม เยอะเยอะเยอะ
เยอะนะครับเออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งครับผม
เก็บเนี่ยไล่ขิงเนี่ย
นี่พระรอด
ไหน
ใช่ไหมเนี่ยไล่ขิง
นี่พระรอด
ได้
สวย
นี่หลวงพ่อเกสร
อ้าวเกสรนี่หว่าพระพระ
หลวงพ่อเกสร
หลวงพ่อกระสอนท่าพระ
วัดพระ
เออคล้ายๆกันนะ
ก่อนนั้น ก่อนนั้นเราอยู่ท่าพระไอ
เออ
เออเด็กท่าพระต้องมีหลวงพ่อเกสรอยู่แล้วครับ
อืม
ไม่มีไม่ใช่เด็กท่าพระ
อันนี้เก่าเก่าเหมือนกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงกล้องดูนะครับผมเออขอบคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามารับชมนะครับ
ไปปิดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาส่อง
เปิด อัลบั้ม
ปิดอัลบั้มก่อนไป